สะท้อนความสวยงามในทุกมุมมอง เปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้มีชีวิตชีวา ด้วยชุดตู้กระจกแบบติดผนังที่ถูกออกแบบมาอย่างสวยงาม สะท้อนทุกมุมมองด้วยความคมชัดอย่างไร้ที่ติ สวัสดีค่ะ Karat ชวนรีวิว อี พี ยี่สิบหก วันนี้ เราจะมาแนะนำชุดตู้กระจกแบบติดผนังจาก ESTHER กันนะคะ มีดีอย่างไรไปรับชมกันได้เลยค่ะ ชุดตู้กระจกแบบติดผนังมีขนาดอยู่ที่ความกว้าง หกสิบ เซนติเมตร หนา สิบเอ็ด เซนติเมตร และสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตร วัสดุผลิตจากอลูมิเนียมกันน้ำและไม่เป็นสนิม แถมยังปลอดภัยจากปลวกและแมลงต่างๆ ทำให้การบำรุงรักษานั้นแสนง่ายอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนการออกแบบนั้นจะเป็นสไตล์โมเดิร์น มีชั้นวางของด้านข้าง จะวางจะหยิบอะไรก็สะดวกสบาย ส่วนบานกระจกมากับระบบเปิดปิดแบบ soft close ที่ให้ความนุ่มนวลสบายมือ ถัดมาด้านในมีพื้นที่จัดเก็บกว้างขวาง สามารถเก็บของได้เยอะมาก จะวางอะไรก็สะดวก จบไปแล้วนะคะสำหรับ Karat ชวนรีวิว อี พี นี้ ใครอยากดูสินค้าใหม่ๆ ใครอยากได้สินค้าเจ๋งๆ หรือจะให้แนะนำสินค้าตัวไหนเพิ่มเติม ก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ